ห้าเรื่องที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับธรรมกาย อันดับที่ห้า เจดีย์หรือจานบินกันแน่ แน่นอนว่าสิ่งที่เห็นอยู่มีรูปร่างคล้ายจานบิน แต่ความเป็นจริงแล้วนี่คือเจดีย์ที่สร้างขึ้นโดยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับจานบินเลยสักนิดเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
และเจดีย์ก็ไม่จำเป็นต้องมียอดแหลมๆเลยสักนิด นี่คือลักษณะที่แท้จริงขององค์พระปฐมเจดีย์ที่นครปฐมที่สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองร้อยหกสิบห้า ภายหลังมีการบูรณะสร้างครอบเจดีย์เดิมผสมความเป็นไทย เลยเป็นยอดแหลมแบบที่เราเห็น และนี่คือบันทึกของพระถังซัมจั๋งที่ได้ไปคัดลอกพระไตรปิฎกจากอินเดีย เมื่อพันกว่าปีที่แล้ว และได้มีการบันทึกรูปร่างของเจดีย์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ มหาธรรมกายเจดีย์จึงเป็นการสร้างให้มีรูปร่างคล้ายเจดีย์โบราณ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับจานบิน แถมที่เห็นสีทองทองเป็นจุดเล็กๆที่จริงแล้วคือพระพุทธรูปที่เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ซึ่งมีทั้งหมด หนึ่งล้านพระองค์ ภายในเจดีย์ยังบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
โอ้สุดยอด หามานานแล้วครับ
และพระไตรปิฎกจารึก และเวลามีพิธีกรรมชั้นล่างขั้นบันไดจะเป็นที่นั่งของพระสงฆ์ คือมีทั้งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ครบรัตนะทั้งสาม จึงไม่ใช่สิ่งที่ใครๆควรลบหลู่ดูหมิ่น เพราะถ้าบาปมีจริง มันไม่คุ้มกัน ไม่มีใครคิดจะสร้างเจดีย์ให้เกี่ยวกับจานบิน ให้คนหัวเราะกันเล่นหรอกครับ
มึงกวนตีนกูเหรอไอ้มึงกวนฮะ
ของก็สร้างมามีเหตุผล คนธรรมกายก็ไม่ยักจะโกรธที่ไปล้อเจดีย์เขา
ไม่ได้โมโหเลย อารมณ์ดีทำไมทำไม
ผมไม่ได้หงุดหงิด ผมไม่ได้หงุดหงิด ผมไม่ได้หงุดหงิด
อันดับที่สี่ยิ่งบริจาคมาก ยิ่งได้บุญมาก ยิ่งได้ไปสวรรค์ชั้นสูง วัดพระธรรมกายไม่เคยสอนอย่างนี้สักครั้งเดียว แต่ทำไมคนถึงเข้าใจผิด
ทำไมเล่าทำไมเล่า
เหตุเกิดจากมีเพจต่างๆ ชอบแชร์รูปนี้ครับ ลงรูปนี้เสร็จยังไม่พอ ยังแปะลิงก์เว็บของวัดพระธรรมกาย ลิงก์เว็บของจริง แต่รูปกับข้อความทำมาใส่ร้าย คนก็แชร์กันไป ด่ากันไปเป็นหมื่น เป็นแสนคน
มันด่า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 มึงจะด่าใครมึงสตีก่อนดิ
คนอ่านเป็นล้าน ก็เอาไปด่ากันต่อๆ ถ้าวัดพระธรรมกายสอนอย่างนี้ ไม่มีใครที่ไหนจะเข้าวัดที่สอนแบบนี้หรอกครับ มีที่ไหนเอาเงินซื้อสวรรค์ได้ โคตรจะเพี้ยน ใครมันจะเชื่อกันล่ะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปฟังอะไรกันมานะ
ถ้าสาวกธรรมกายเป็นคนเชื่ออะไรง่ายๆ คงเชื่อข่าวลบๆเต็มไปหมดของธรรมกาย และไม่กล้ามาเยี่ยมวัดที่มีชื่อว่าวัดพระธรรมกายหรอกครับ บริจาคมากแค่ไหนก็ตกนรกได้ ถ้าไม่รักษาศีลห้าและบุญจากการปฏิบัติธรรมได้บุญมากที่สุด เพราะเป็นทางตรงสู่มรรคผลนิพพาน นั่งสมาธิไม่ต้องเสียเงิน แถมได้บุญมากที่สุด นี่คือคำสอนจากวัดพระธรรมกายที่มาจากคำสอนของพระพุทธเจ้าครับ ไม่ผิดจะกลัวอะไร
ตะกัวอะไร ตะกัวอะไร ตะกัวอะไร
เห็นเขาว่ากันว่าไปนรกได้ สวรรค์ได้ แต่ไปศาลไม่ได้ และด้วยความจริงแล้วเจ้าอาวาสธรรมกาย ไปศาลได้และไปมาแล้วหลายครั้ง ที่ผ่านมาโดนกลั่นแกล้ง ยัดข้อหาให้ต้องไปศาลอยู่หลายครั้ง พอไม่ผิดเรื่องก็เงียบ ตอนโดนคดีด่ากันทั้งบ้านทั้งเมือง ตอนโดนข่าวใส่ร้าย ลงหน้าหนึ่งตัวเท่าควาย แต่พอลงข่าวขอโทษ ลงหน้าสิบห้าตัวเท่ามด ดีครับ ประเทศไทยจะได้เจริญ ในคดีล่าสุด หลายคนไม่เคยรู้ว่าเจ้าอาวาสธรรมกายได้ออกมาเชิญ ดี เอส ไอ ให้เข้าไปในวัดครับ
หลวงพ่อไม่สบาย ขอความเห็นใจ และขอเชิญเจ้าหน้าที่มาพบหลวงพ่อที่วัด
ฟังไม่ผิดครับ เจ้าอาวาสประกาศเชิญ ดี เอส ไอ ให้เข้าไปในวัดเพื่อพิสูจน์อาการป่วยและแจ้งข้อหา และเมื่อปี ห้าแปด ผอ. ดี เอส ไอ เคยเข้าไปเห็นขาของหลวงพ่อกับตาตัวเองมาแล้ว ถ้า ดี เอส ไอ อยากให้เรื่องนี้จบแบบสันติ ทำไมไม่เข้าไปพิสูจน์ตามคำเชิญ ที่เชิญให้เข้าไปในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าห้าเก้า แต่ตอนหลังกลับไปขออนุมัติออกหมายจับ พอออกหมายจับเขาก็ไม่ไว้ใจให้เข้าไปแล้ว
อยากบอกเธอว่าฉันไม่เคยไว้ใจ เข้าใจไหมว่าฉันนั้นคนคิดมาก
ตอนเชิญดีๆไม่ไป กลับออกหมายจับนำกำลังบุกวัด ยิ่งกว่าไปจับโจรใต้ ทีตอนพุทธอิสระ เชิญให้ ดี เอส ไอ มาแจ้งข้อหานอกสถานที่ ดี เอส ไอ ไปได้ ทั้งๆที่พุทธอิสระไม่ติดป่วยอะไร แต่พอเจ้าอาวาสธรรมกายให้เหตุผลว่าป่วย แถมออกสื่อเชิญ ดี เอส ไอ เข้าไปในวัดถึงเตียง เพื่อพิสูจน์อาการป่วยและแจ้งข้อหากลับไม่ไป แถมพุทธอิสระที่เคยนำม็อบอาวุธสงครามฆ่าคนตาย
ฆ่ากันเป็นการจองเวร ชาตินี้ฆ่าเขาชาติหน้าเขาก็มาฆ่าเรา ทำแบบนี้มันผิดศีลห้าปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา มิ
ปิดถนนสถานที่ราชการ และเคยบุกยึดที่ทำการ ดี เอส ไอ มาแล้ว แต่ตอนนี้กลับดูมีอำนาจบีบเจ้าหน้าที่ให้เล่นงานเจ้าอาวาสธรรมกายได้ขนาดนี้มันมีเบื้องหลังแน่ ทำให้เห็นถึงสองมาตรฐานและความไม่ชอบมาพากลเสียเหลือเกิน
ถ้าฉันไม่สามารถทำให้ธรรมชโยสึก ฉันสึก
ซ้ำร้ายเจ้าหน้าที่ดันมีอำนาจตามกฎหมายจับพระผู้บริสุทธิ์สึกก่อนติดคุกก่อนได้ครับ มีอำนาจตามกฎหมายจับพระผู้บริสุทธิ์สึกก่อนติดคุกก่อนได้เลยศาลตัดสินไม่ผิดค่อยออกจากคุกแน่จริงเจ้าหน้าที่โชว์หลักฐานการทำผิดของเจ้าอาวาสเลยครับลูกศิษย์นับแสนตาสว่างจะได้ไม่มีใครไปขัดขวาง ไม่ใช่ยัดข้อหาลอยๆนำกำลังบุกยิ่งกว่าจับโจรใต้แบบนี้ศิษย์ธรรมกายยังไม่ลืมหรอกนะครับว่าไม่กี่เดือนนี้ผู้ต้องหามอบตัวสู้คดีกับ ดี เอส ไอ ต้องถูกทำให้ตับแตกตายคาห้องขังใน ดี เอส ไอ แถมกล้องวงจรปิดเสียภาพหายหมดพอดี
บัดนี้ ขุนนางทุจริตที่มีอยู่เปรียบเสมือนเงาของผีร้ายใจดังอสรพิษหน้าไวหลังหลอก ปิดบังเบื้องสูงรังแกเบื้องล่าง ปากหวานก้นเปรี้ยว พูดอย่างทำอย่าง
เอ็งเป็นพวกธรรมกายหรือไง รถฉีดน้ำก็ต้องมีเยอะๆนะ คุณมานั่งกันไม่ยอมลุกก็ฉีดมันเข้าไปเนี่ยดูที่มันจะลุกไม่ลุก
เบื้องต้นคลิปที่ว่าเนี่ยท่านได้ฟังแล้วใช่ไหมครับ
ฟังแล้วฮะมันยังยืนยันไม่ได้ ฟังแล้วท่านคุ้นหูกับน้ำเสียงที่มันมีการเผยแพร่อะไร
แล้วมาด้านด้านปฏิเสธได้ไง มาด้านด้านปฏิเสธได้ก็มันชัดเจนอยู่ไหม
นะทั้งที่ตอนนั้นก็โกงอายุมาก่อนหน้านี้แล้วนะแต่เรื่องโกงอายุไม่ต้องนะฟ้องผมมาได้เลยนะผมมีหลักฐาน
เบื้องต้นคลิปที่ว่าเนี่ยท่านได้ฟังแล้วใช่ไหมครับ
ฟังแล้วฮะมันยังยืนยันไม่ได้ ฟังแล้วท่านคุ้นหูกับน้ำเสียงที่มันมีการเผยแพร่อะไร
ปากหวานก้นเปรี้ยว พูดอย่างทำอย่าง ผู้ด้อยกว่า ก็ได้แต่มองโดยไม่กล้าแตะต้องผู้เหนือกว่าก็ต้องพึ่งพาอาศัยผลประโยชน์
อันดับที่สอง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างลึกลับ นั่นก็คือ แม่ชีปัดระเบิด ไปลงญี่ปุ่น คนตายเป็นล้าน มีคนไปด่าธรรมกายว่าเพี้ยน สอนว่าแม่ชีจันได้ทำการปัดระเบิดนิวเคลียร์ไปลงญี่ปุ่น เป็นเรื่องที่เอาหลายเรื่องมาปนกัน และเป็นการใส่ร้ายธรรมกายแบบไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนเชื่อ แต่ก็มีไม่น้อย ความจริงคือแม่ชีจันเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของหลวงปู่สด ในช่วงสงครามโลก หลวงปู่สดได้สั่งให้พระและแม่ชีที่นั่งสมาธิดีจนมีอภิญญาทางจิตได้ทำการปกป้องวัดจากระเบิดที่จะมาทิ้ง เพราะวัดปากน้ำก็เป็นจุดที่จะต้องโดนระเบิด แต่หลวงปู่สดได้สั่งให้ลูกศิษย์ใช้อภิญญาทางจิตทำให้ทิ้งระเบิดผิดที่ไปทิ้งลงทะเลบ้าง ป่าบ้าง โดยให้นักบินมองเห็นป่าเป็นเมือง เห็นเมืองเป็นป่า มองเห็นทะเลเป็นเมือง เห็นเมืองเป็นทะเล ซึ่งหลวงปู่สดวัดปากน้ำท่านสั่งให้ศิษย์ทำอย่างนั้นจริงๆ แต่พระกับแม่ชีจะทำได้จริงหรือไม่ ก็ไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าจริงหรือไม่ การที่วัดปากน้ำน่าจะโดนระเบิดบ้างสักลูก แต่กลับปลอดภัยตลอดสงครามโลก อาจจะบังเอิญหรือทำได้จริง ก็ไม่มีใครรู้
มันเป็นเรื่องบังเอิญ
เรื่องบังเอิญไม่มีจริง
ความจริงมีเพียงเท่านี้ วัดพระธรรมกายก็เล่าตามที่แม่ชีจันทร์ท่านเล่าเอง ไม่มีตรงไหนนี่ บอกว่าปัดระเบิดนิวเคลียร์ไปลงญี่ปุ่นสักครั้ง คนที่แต่งเรื่องนี้มาใส่ร้ายธรรมกายก็ช่างคิด ใครมันจะเพี้ยนขนาดปัดระเบิดนิวเคลียร์ไปลงญี่ปุ่น คนตายเป็นล้าน แล้วยังมีหน้ามาเล่าอวดอ้างให้คนอื่นฟังกันล่ะครับ ปะโทอันดับที่หนึ่ง ชิตังเม โป้ง รวย
จิตังไม่ป้องรวย
คุณดูคลิปสั้นๆนี้แล้วเข้าใจว่าอย่างไร คนส่วนใหญ่ด่าเละเช่นเคย คิดว่าเป็นคาถาที่ท่องแล้วจะรวยบ้าง ค้อนตอกแล้วจะรวยบ้าง จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ซะงั้น ที่จริงคือค้อนแจกฟรีให้กับทุกคนที่เป็นตัวแทนพิธีตอกเสาเข็ม สร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม คำว่ารวยนั้นเกิดจากการทำบุญ สร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม แม้จะทำเท่าไร แต่ทำด้วยใจที่เลื่อมใส พอถึงเวลาบุญส่งผล จะทำให้ได้ทั้งโลกิยทรัพย์ และอริยทรัพย์ เหมือนอย่างพระอรหันต์ที่มีนามว่าพระศิวลี ที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นพระอรหันตสาวกผู้เลิศกว่าใครในความรุ่งเรืองทางปัจจัยสี่หรือโชคลาภนั่นเอง เป็นเพราะในอดีตชาติท่านสั่งสมบุญทั้งทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนามาเป็นอย่างดี จึงทำให้รุ่งเรืองทั้งทางโลก คือโลกิยทรัพย์ และทางธรรม คืออริยทรัพย์ ได้หมดกิเลส เป็นพระอรหันต์ ชาวพุทธบางคนแสลงคำว่ารวย โดยที่ไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าให้ทางเลือกไว้ว่า ใครจะละทิ้งสมบัติออกบวชไปนิพพานเลยก็ได้ หรือใครจะอยู่ทางโลกเจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์ และสนับสนุนพระศาสนาและสังคมก็ได้ แม้ไม่หมดกิเลส แต่ก็เป็นพระโสดาบันได้ ชาวพุทธมีสิทธิ์เลือกได้ พระพุทธเจ้าไม่ได้บังคับว่าคนทุกคนจะต้องทิ้งสมบัติบวชเป็นพระอรหันต์กันหมดทุกคน คุณสามารถอยู่ร่ำรวยทางโลก ถือศีลปฏิบัติธรรม ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ก็สามารถบรรลุธรรม เป็นพระโสดาบันได้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าสอนให้มีทรัพย์มาก พระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลใดให้ทานเองด้วย ชักชวนผู้อื่นให้ทำบุญด้วย ย่อมได้ทั้งทรัพย์สมบัติและบริวารสมบัติในที่ที่ตนเกิดแล้ว พระไตรปิฎก หมวดพระสุตตันตปิฎก คาถาธรรมบทเล่มที่หนึ่ง หน้าที่ยี่สิบเจ็ด ความร่ำรวยไม่ใช่ความชั่ว และคนรวยไม่จำเป็นต้องยึดติดในทรัพย์ ไม่อย่างนั้นคงไม่มีพระอรหันต์ที่เป็นเลิศทางด้านโชคลาภ นามว่าพระศิวลี พระพุทธเจ้าสอนให้เราชาวพุทธเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม คือโลกิยทรัพย์และอริยทรัพย์ครับ
ไม่มีอะไรจะวิเศษไปกว่าการเข้าถึงธรรม ชีวิตจะสมบูรณ์ได้เมื่อใจหยุดนิ่ง ทุกสรรพชีวิต สิ่งที่ปรารถนาคือความสุข แต่ความสุขที่แท้จริงนั้นน่ะ มันมีที่เดียว คือที่ที่ใจหยุดใจนิ่ง นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็ทรงตรัสอย่างนี้